สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผมครับ อ่าขอต้อนรับสู่รายการนี้นะฮะ
ได้เวลาแล้วครับ
Kik Duu สงครามเพลง
วันนี้เราสนุกสนานคึกคักสดใสฟู่ฟ้าสัปดาห์ที่แล้วก็คงจำกันได้นะครับลุ้นกันตัวโก่งกันทีเดียวนะครับ
ครับ โอ้โห จุดไว้ จุดไว้
ใครจะพยายามแทรกกลางระหว่างเรา
สิ่งที่ผมชอบในตัวบอยก็คือเสียงเขาเนี่ยใหม่วิธีการร้องก็ดีนะครับชอบอีกอย่างหนึ่งคือน้ำเสียงเขาเนี่ยมันมีอารมณ์อยู่ในเสียงแล้วโดยไม่ต้องทำอะไรมาก
ใจดวงนี้ ว่ามีเธออยู่ตรงนั้น
ปาเป็นเด็กที่มีความสามารถสูงในความคิดของของพี่ตั๊กนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเด็กที่แบบเสียงเพราะๆแบบนี้หายากนะคะ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับจากทั้งประเทศเป็น
ยโสธรคือ จะทำได้ไหม โอ้โห รับเงินรางวัล
โอ้โห
ห้าแสนบาทครับ จะเริ่มต้นซีซั่นใหม่จะแจกห้าแสนที่ห้า
อยากจะเตือนว่าซีซั่นนี้มันโหดกว่าเดิมเยอะ
เฮ้ยผมว่าวัวกระทิงมันก็โหดแล้วนะคุณนะ
มันเกินนั้นไปแล้วพี่
ขี่วัวขี่วัวอยู่
เกินแล้วเกินแล้ว
เกินกว่านั้นอีกเหรอ
ผู้เข้าแข่งขันของเราสัปดาห์นี้นะครับไม่เลือดก็น้ำตาอย่างใดอย่างหนึ่ง
ฮะ
ร้องเพลงเพราะไม่พอต้องใจถึงด้วย
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
จะใช่ครับพี่เอาฟังพี่ก่อน
โอ้โหเจอกัน ฟังผมนะครับอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
มาเจอตะวันออกเฉียงเหนือครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
โอ้
รอบแรกของเรานะครับผู้ชนะ
ฮะ
สองหมื่น ผู้แพ้
อ่า
หนึ่งหมื่นนะครับต้องมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรครับงั้นเรามาเจอกรรมการก่อนดีไหมครับ
หนึ่งหมื่นใช่ใช่ นะฮะ ครับคนแรกเลยนะฮะ
พี่ชมของเราครับสุทธิพงศ์วัฒนจันทร์ครับ
ท่านอาจารย์ครับอ่า
คุณไก่สมพลปิยพงศ์สิริครับ คนต่อไปครับคุณตั๊กสิริพรอยู่ยอดครับ อยู่อยู่มาตลอด
นะ
ท่านต่อไปครับพี่แอดวิรศักดิ์นินกลัดครับ
ครับ กรรมการท่านสุดท้ายเป็นกรรมการที่ขยันมาก
รายการออกบ่ายสามกว่าแกมาแต่แปดโมง
ครับ มารอตั้งแต่ กลัวไม่ได้เป็นกรรมการ
อ่า
ครับ น้องต้นหอมนะฮะเนี่ย
สกุลตลาเทียนไพโรจน์ครับ ช่วงแรกของเราเป็นการประชันเงาเสียงครับ
ครับ
คนแรกนี่อยากจะบอกว่านอกจากเสียงเหมือนแล้วหน้าตายังเหมือนด้วย
โอ้ไม่รู้ไม่เก็บ
นึกว่าพลพลตัวจริงมาเองเลยล่ะครับ แต่เสียงเนี่ยจะเหมือนแค่ไหนต้องไปดูกันครับ
พบกับพลพลเลยครับ เหมือนไหมพี่
เฮ้ย เหมือนว่าเฮ้ยน้องเหมือนว่า
แล้วแล้วครับ
แค่เดินออกมาพี่กิ๊กนี่การันตีถึงความเหมือนแล้วล่ะครับ
เฮ้ยคุณเฮ้ยดีๆนะ
อ้าวคุณคุณทำงานอะไรครับ
ก็ปกติก็จะมีเป็นร้านขายของชำด้วย
ร้านขายของชำแล้วถ้าไม่ปกติไม่
ปกติร้านขายของชำ
ไม่ปกติก็
ปกติ
ผมร้านขายของชำนะ
รับจ้าง เฝ้าบงเฝ้าบ้านให้เขา
รับจ้างเฝ้าบ้าน
แต่เขาญาติออกจากบ้านหมดแล้วไงไอเราไม่รู้จะไปไหนเอาวะรับจ้างเฝ้าบ้าน
เฮ้ยไพโรจน์เฝ้าบ้านนี่
อ่าเฝ้าบ้าน
ได้ได้อย่างนั้นได้
อ๋อ
อ่าแล้วเขาก็ทิ้งอาหารไว้จานหนึ่งเราก็เฝ้าบ้าน
คนครับไม่ใช่แมวฮะ
โอเคเดี๋ยวมาฟังกันนะต้องได้สามไลค์ขึ้นไปนะฮะ
อ้าว สามไลค์ขึ้นไปแต่เรา
เดี๋ยวถ้าเกิดตัวเองไม่เหมือนพระพลพลนะเดี๋ยวเจอนี่ภาระเพื่อนเนี่ย
ครับ
นั่งเป็นภาระอยู่เนี่ย หายใจรถไปวันๆผมบอกคุณเลยนะ
ทำไมฮะ
วันนี้จิบจิกลิมบอซีซัวมวย
แปลว่า
ห้ามซีซัวทำนงเกี้ยไหลจอ
ทำไม
แปลว่า มานั่งดู
อ่า
จ่อย
เด็กๆมานั่งดู
ไปได้เลย
เยอะ กิมยิกนงเกี้ยจอจ่อยหมอซีซัวตาอ้อยใจบ่อย
พอแล้ว โอเค
ร้องเพลงอะไรครับชื่อเพลงครับ
คนไม่สำคัญฮะ
คนไม่สำคัญแป้งสำคัญกว่าเยอะ
อ้าวพี่กิ๊กเล่นให้พรซะขนาดนี้โอ้ยพลพลของเราเนี่ยจะรอดหรือเปล่าไปลุ้นกันเลยครับ
พร้อมนะครับเพลง
โอเคครับ
คนไม่สำคัญของพลพลคร
เชิญครับ
ับ
แม้ไม่ใช่คนโปรด ยังคนอื่นเขา แม้จะดูว่างเปล่า ในสายตาเธอ
หน้ากรรมการใส่นะ
ไม่เคยทำให้คำว่าฉัน
กอดอกก็กลัวกดปุ่มอะกรรมการน่ะ
รักเธอ ลดน้อยลงได้เลยสักวัน ขอเพียงเธอไม่ลืมว่าใครอยู่ตรงนี้ขอเพียงมีสักคำว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เกินพอ ให้คนอย่างฉัน ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร ของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป
ยังไม่มีเลย
เราไกลๆดีกว่าหนูเราอยู่ไกลๆดีกว่า
ถ้าเพื่อเธอพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจ
ไม่มีเลยอ่ะ
เอาได้หนึ่งแล้ว
จะแบ่งปันให้
ได้หนึ่งแล้ว
ไล่แล้วครับ
ฉันบ้างหรือเปล่า และคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญ
จะจบแล้วนะ
ก็ยังเฝ้ารอสักวันของเรา แค่อยากได้ยินว่ารักสักคำเบาๆให้ฉันได้หรือเปล่าคนดี
สองไลน์แล้ว
รักฉันบ้างหรือเปล่า
จะจบแล้ว จะจบแล้ว
คนดี
ไม่ได้ โอ้โหไม่ได้ โอ้โห ไม่ได้คุณไม่ได้ ผมบอกว่าไม่
โอ้กรรมการ
กลายเป็นหมูชุบแป้งทอดเลยฮะ
ได้
อาไก่ไปไหน
ไกลไปไหนฮะ
ไหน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 แป้งก็ลงแล้ว
อะไร
ครับ
อยากรู้จะเป็นเลขอะไรงวดนี้
โอ้โห
คือดูไกลๆเหมือนต้นตะเคียนทอง
เอางี้ดีกว่าคุณไก่คุณไก่ทำไมถึงไม่ให้เพราะอะไร
ไม่แน่ใจว่าวันนี้อัตตือป้อยไก่เนี่ยนะฮะเขา
<laughs>
เขาตื่นเต้นหรือเปล่านะครับ
เอออาจจะตื่นเต้นใช่ไหมตื่นเต้นนะผมว่า
ตื่นเต้นฮะตื่นเต้นฮะจริงๆไม่ไม่เคยไปร้องแล้วเสี่ยงอะไรที่สุดในชีวิตอย่างนี้เลยนะฮะ
อาการเขาเนี่ยคือเหงื่อมันแตกพลั่กเลยอ่ะรู้เลยว่าไซส์รู้เลยว่าตื่นเต้น
ถึงจะบอกตรงนี้แล้วกันฝากเอาไว้เผื่อใครที่จะมาออกนะฮะเงาเสียงหรือมาแข่งขันในรายการก็ดีสมาธิสำคัญ
ครับ
ใช่
สมาธินี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องถ้าคุณไม่มีสมาธิหาซื้อได้สมาธิร้าน
อ่า
ครับผม
ยี่ห้อชาวเกาะดีมาก
เจ๊
กะทิครับอันนั้นฮะ
พี่ พี่แอดให้คนแรกเลยพี่แอดพี่แอดว่าเหมือนนะ
พี่แอดให้คนแรกเลย
จริงๆถ้าโดนแป้งลักษณะนี้ก่อนนะ
ฮะ
ผมกดเมื่อประโยคแรกเลยเพราะตอนนี้ยิ่งเหมือนใหญ่เลยนะ ยิ่งเหมือนพลพลใหญ่เลย
เออเหมือนกันเดิมคุณไพโรจน์นะครับได้ไปสองไลค์นะครับ
แต่
สี่พัน บาทครับ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญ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 ทางด้านนี้
คราวนี้ร็อกเกอร์เจอเลยครับเงาเสียงของคุณโป่งหินเหล็กไฟครับ
ไป อ่าดีอ่ะดีอ่ะดีก็พอได้อยู่
เออโอเคไหมโอเคไหมพี่
พอได้อยู่พอได้อยู่แต่
รู้สึกยังไงบ้าง
ปวดท้องครับ
ปวดท้อง
ท้องปั่นป่วนหมดแล้ว
ปั่นป่วนเดี๋ยวเดี๋ยวให้หมอให้กลืนแป้ง
โอ้ยจริงเหรอ
บอยคืนแป้ง
ชื่อจริงชื่อว่า
เสกสรรยานสิริครับ
เสกสรรยานสิริทำงานอะไรครับ
เสกสรรนะ สันนะ
เอ่อเปิดร้านเบเกอรี่ครับ
คือ
เปิดร้านเบเกอรี่อ๋อ
ทำเค้กครับทำเค้ก
คุณทำเค้กเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ไม่ให้
แต่เป็นคนแต่งหน้านะ
แล้วเราทำหน้าที่อะไร
ก็แต่งหน้าเค้กครับ
แต่งหน้าเค้ก
โอ้ยแต่แต่งหน้าเค้ก
แต่งหน้าเค้กเห็นป่ะเดาถูก
พี่ พี่แอนบอกว่าเปลี่ยนจากร้านเบเกอรี่เป็นขายแบตเตอรี่จะดี
ร้องให้เหมือนโป่งนะ
ครับครับ
อ่า
เห็นคนที่แล้วยัง เห็นแล้วนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์คิดว่าเราโดนกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เริ่มจะเป็นร้อยแล้วครับ
เป็นร้อยแล้วเหรอ เอางี้
เฮ้ยเราต้องมั่นใจเราต้องมั่นใจ
ถ้ามาแล้วไม่ร้องจ่ายพิธีกรคนละ สองพัน แล้วคุณกลับไปได้อ่ะเอาป่ะ
แม่แสดงว่าลูกมันใกล้เปิดเรียน วันนี้เพลงที่จะร้องคืออะไร
หลงกลครับ
หลงกลที่มาที่นี่ว่างั้นเถอะ
มันชักยังไงยังไงแล้วยังไม่ทันร้องเลยพี่โป่งนี่ก็ใจเสียซะแล้วนะครับใจเย็นๆนะครับพี่พวกเราชาวร็อกเนี่ยเอาใจช่วยครับพี่
เพลงหลงกลของโป่งหินเหล็กไฟครับ
คำที่เธอบอก คำที่เธอหลอก แยกไม่ออกจะเชื่อคำไหน ใครเตือนอยู่ ก็ดูเธอให้แน่ใจ
ไหนดึงแล้วเหรอ
แต่หูตามันลายแทบไม่รู้ตัว เธอใช้เพียงคำพูดไม่กี่คำ
สองแล้ว
เธอทำให้คนใจง่ายต้องตายใจ ลงกันเธอแล้วทำไงได้ จะทนตัวแต่ใจ
สามแล้ว
มันไม่ยอมห่า
ออกมาแล้ว ออกมาเลย
ง
ออกได้แล้วครับ
ลงเธอทุกอย่าง ลองดูอีกที
สี่แล้ว
เจ็บนี้ไม่ถึงตาย แม้เคยเจ็บ แม้เคยผ่าน ใจจะอ่านจะได้เข้าใจ เธอยังยืนยันอย่ามองเธอในแง่ร้าย เธอไม่ใช่ใครที่น่าหวั่นกลัว เธอใช้เพียงคำพูดไม่กี่คำ เธอทำให้คนใจง่ายต้องตายใจ ลงกันเธอแล้วทำไงได้ จะทนตัวแต่ใจมันไม่ยอมห่าง ลองกันเธอแล้วคงต้องยอมเธอทุกอย่าง ลองดูอีกที เจ็บนี้ไม่ถึงตาย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
จะบ้าแล้ว
บ้าเลย
อย่ามาถึงพี่โป่ง
พี่โป่งชัดๆเลยอ่ะ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยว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 ตั้งแต่เปลี่ยนชุดแนวใหม่นี่วิ่งออกมาโชว์ชุด นี่นี่นี่ผมขอนี่ประโยคแรกอีกทีนึงประโยคแรกอ่ะ
ประโยคแรก
เอาเข้าเอาเข้าตู้ไปเลยพี่ เอาเข้าตู้ไปเลย
ผมให้อีกไลน์หนึ่งเป็นหกไลน์
โดนสอก
หกไลน์หกไลน์
พี่ออกมาอยู่ตรงนี้พี่ไม่ได้เสียใจเลยพี่ตั้งหลักพี่โดดถีบสองขา
ระวังศอกสั้นกันนะเขามีศอกสั้นเดี๋ยวนี้
สั้นมากด้วย
สั้นจนบางทีตีโดนตัวเอง เร็วสิคำแรกเขาว่าอันเนี้ย
คำที่เธอบอก
เออนี่คือผม
มาแค่นี้เลย
เกี่ยวกับแก้วเสียงเขาได้ไงคุณ
คือเสียงเหมือนแล้วฮะ แต่ว่า อาจจะเนื้อเสียงบางกว่าพี่โป่งนิดนึงแต่ว่าโดย character เสียงอ่ะเขาจะร้องอัดอัดที่อัดที่ chest
อ๋ออัด
คำที่เธอบอกอย่างเงี้ยเสียงมันจะออกแหบๆนิดๆ
พอร้องคำหนึ่ง
คำที่เธอบอก
ก็จิบน้ำขิง
คำที่เธอมา
ข้ามเลยข้ามเลย
ผมจะบอกอย่างนี้ฮะ
อ้าวว่าอะไร
ในฐานะเป็นดีเจอยากจะให้ข้อมูลเพลงนิดหนึ่งนะครับเพลงนี้
ใครต้องการทราบ
ดีเจเหมือนกัน
เขาบอกเขาอยากจะให้
มีเพลงหนึ่งเขาแต่งให้คุณตั๊กลีลาด้วยพี่โป่งเขาชอบมากเพลงนั้นคือเพลงนางแมวช่วยร้องให้
ท่อนฮุกเลย
ท่อนฮุกเลยได้ไหมร้องให้คุณตั๊กเป็นเกียรติคุณตั๊กหน่อย
ไปไป ไปลงนรกกับเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว ไปไป
เหมือนอ่ะ
อีกเพลงนึงยิ่งเหมือนใหญ่
พอแล้ว
เพลงนี้ของพี่โป่งจริงๆถ้าร้องเพลงนี้ได้แปลว่าเป็นพี่โป่งตัวจริง
อะไร
ฉันรักผัวเขา
โป่งตรงไหน โป่งตรงไหน
ตั๊กตั๊ก
ขึ้นมาหนูว่าให้เลยอ่ะ
อ่า
จริงๆแล้วเสียงพี่โป่งเนี่ยหนูว่าเรียนแบบยากนะ
จริงหรือเปล่า
จริง
พี่แอดอะพี่แอด
เสียง มีพลังมากแต่ว่ารูปร่างไม่น่าเข้ากับเสียงได้
แต่พี่แอดเนี่ยถ้าเกิดใส่วิกยาวหนูว่าก็เหมือนพี่โป่ง
เออใช่
ระเบิดอาจจะระเบิด
ไอ้เดี๋ยวก่อน
เออหน้าพี่แอด
ทุกคนนะถ้าตับๆหน่อยแล้วใส่วิกไงเหมือนพี่โป่งทุกคนแหละ
โอเคตอนนี้นะครับพี่โป่งหรือคุณเสกสรรญาณสิรินะครับทำไปได้ห้าไลค์ หนึ่งหมื่น บาทครั
ขอบคุณมากนะน้องๆ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้เก่งมากช่วงหน้าเราจะกลับมาทำการแข่งขันระหว่างโคราชเจอกับตราดนะฮะ
เราขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่า เดี๋ยวจะได้รู้เลยว่าวันนี้
วิบากขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจะได้มาดูในช่วงหน้าแต่ตอนนี้ไปพบกับรอยยิ้มข้ามสังเวียนกับ
ฮะ ข้ามสังเวียนครับ